ผมนะครับจะมาสอนวิธีการเล่น icebucket นะครับ ดูวิธีของผมนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราต้องเลือกใช้น้ำแข็งครับ ที่ใสสะอาดบริสุทธิ์เท่านั้นครับ เสร็จแล้วครับ ลำดับต่อไปนะครับ เราต้องเลือกน้ำที่บริสุทธิ์ครับสำหรับน้ำที่ผมเลือกใช้นะครับ ต้องเป็นน้ำจากเทือกเขาเอลป์เท่านั้นครับ ผมเลือกใช้น้ำยี่ห้อนี้เลยครับ น้ำสิงห์ครับ เทลงไปเลยครับ หยดลูกซ่าโซดาสิงห์ครับ ขวดเดียวไม่พอครับ อีกหนึ่งขวดครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ สิ่งสำคัญของการเล่น icebucket ของผมนั่นก็คือ นี่ครับ ผงทอง พลาดไม่ได้เลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ เพียงเท่านี้นะครับ เราก็ได้ส่วนผสมที่ลงตัวแล้วครับ ตามช่างเป็นส่วนผสมที่ลงตัวจริงๆครับ คนต่อไปนะครับที่ผมจะท้านะครับ IET ปี 3ครับ คนที่สองครับ พี่พีท AT ปี 4ครับ คนสุดท้ายครับ พี่เฟิร์ส IC ปี 3ครับ ผมท้า